ฟังนะปี สองพันยี่สิบสาม คือปีแห่งความตาลปัตรของจริง อาม่าใครนอนโคม่าอยู่ตื่นมาก็คือว่าอะช็อกอาม่าช็อกเลยเริ่มกันที่ข่าวแรกในวันนี้ข่าวฟิลาเดลเฟียกลายเป็นเมืองซอมบี้ไปแล้วหนึ่งนะมันไม่ใช่ซอมบี้แบบโอ๊ย I wanna bite your neck มันไม่ใช่ซอมบี้แบบแหถึงแม้ผู้คนจะ act แบบนั้นก็ตาม แต่มันเกิดจากฤทธิ์ของยาเสพติดนะคะ คือกำลังจะหมายถึงว่าตอนนี้homeless แล้วก็ drug addicts เนี่ยเยอะมากๆนะคะที่เมืองนี้ คือถ้าใครจำได้ก่อนช่วงโควิดระบาดมันจะมีคลิปที่เหมือนกับคน act เป็นซอมบี้ไวรัลกันใน ซึ่งอันนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากเมืองฟิลาเดลเฟียเหมือนกัน แต่ตอนนี้ recently นะคะ การทวีคูณความรุนแรงมันเริ่มเยอะขึ้นค่ะ เป็นเมืองอาชญากรรมของจริง แล้วก็มีการแบบว่าใช้ยาเสพติดกันแบบ on the street เลย เรียกได้ว่า dangerous สุดๆค่ะช็อกที่ สอง ของวันนี้โดจาแคทกลายร่างเป็นครูกายแก้ว คือหลังจากที่นางเนี่ยโดนดราม่ามาอย่างยาวนาน ก็เสียผู้ติดตามไปประมาณ สองแสน ห้าแสน นางก็บอกไปเลยว่า bitch I said what I said คือฉันน่ะถามว่ายัง follow ไหมยัง follow เพราะว่าใจมันยังแบบ bitch I said what I said ใจมันยังรักอะที่อาม่าคือช็อกเลย this not Doja Cat that I know ไอ Doja Cat is ตัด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 ไม่ช็อกสามอันนี้อาม่าแบบลื้อปล่อยอ้วไปนอนเถอะ
ว่าตอนประกาศมันพรรคสีส้มนะ ตอนประกาศมันพรรคสีส้ม หรือหมายความว่าไงพรรคสีแดงได้เป็นนายกอะอาม่างงอะหรือปล่อยอาม่าไปโคม่าเถอะ